กุญแจดอกที่หนึ่งก็คือความรู้สึก ความรู้สึก feel กับมัน feel กับประสบการณ์ feel กับการเรียนรู้ ดอกที่หนึ่งเราอาจจะใช้คำว่า zero เข้าสู่ความว่างเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่หัวใจที่ทรงพลังหลังจากที่เงาของดวงจันทร์ไปบังดวงอาทิตย์จนมืดมิด มันเป็นการสิ้นสุดของเวลาเก่า เป็นการสิ้นสุดของไทม์ไลน์เก่า เป็นการสิ้นสุดของอดีต เป็นการสิ้นสุดของวันวาน เป็นการสิ้นสุดของลมหายใจเก่า เป็นความสิ้นสุดของชีวิตและความคิดเก่า และจิตวิญญาณที่มันกำลัง apply ตัวเองที่มันกำลัง rebirth เป็นการเกิดใหม่ fulfill กุญแจดอกที่หนึ่งคุณต้อง feel กับมันเลย feel good คุณต้องไปสู่ความเป็นอิสระ คุณต้องไม่ถูกแทรกแซงจากความคิด คุณต้องรู้ทันอารมณ์ การเริ่มต้นใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เราได้เข้าสู่กระบวนการของการ warp code ของการเข้าสู่สนามพลังงานของควอนตัมของมันคือ New Beginning มันคือการเริ่มต้นใหม่ครับ เพราะเวลาเก่าได้สิ้นสุดลงแล้ว จากการสิ้นสุดลงของ period เก่าของตัวตนเก่าของเปลือกของสิ่งที่มันเป็นเพียงแค่อดีต ของสิ่งที่มันเป็นเพียงเรื่องราวหรือ story ที่มันเคยเกิดขึ้นในชีวิตของเรามันสิ้นสุดลงแล้ว เราข้ามเวลามาสู่ช่วงเวลาใหม่ที่เข้ามาสู่ชีวิตใหม่ที่เรากำลัง rebirth ตัวเอง ฉะนั้นเราต้องอินว่าเราเป็นสิ่งนั้น เราเป็นคนใหม่ละ เราสุดยอดแล้ว Welcome to New World นี่คือความจริงทางวิทยาศาสตร์ นี่คือความจริงทางด้านดาราศาสตร์ นี่คือความจริงทางด้านพลังงาน ที่เรากำลังได้รับประสบการณ์ร่วมกัน เริ่มประสบการณ์ใหม่ ด้วยความรู้สึกถึงความกล้าหาญถึงความตั้งใจ ถึงความรู้สึกขอบคุณตัวเอง ถึงความรัก ถึงหัวใจที่ทรงพลังเข้าไปสู่ feel good เข้าไปสู่ความเป็นอิสระ เข้าไปสู่ความว่าง เข้าไปสู่ความมีชีวิตชีวา เข้าไปสู่พลังงานของพระเจ้า เข้าไปสู่พลังงานของชีวิต เข้าไปสู่พลังงานของจิตสำนึกใหม่ New Consciousness หมายถึงเรากำลังสลายตัวตนเก่า ที่เรารู้สึกว่าเราติดยึดอยู่กับชีวิตที่คร่ำครวญกับอดีต ติดยึดอยู่กับเรื่องราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่เกิดใหม่คือ rebirth เราเกิดใหม่แล้วในร่างเดิม ในลมหายใจที่เต็มไปด้วยความรัก ในความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยหัวใจและความมีชีวิตชีวา กระบวนการนี้คือกระบวนการของการ warp ที่เราเรียกภาษาฟิสิกส์ควอนตัมว่า คืออนุภาพของจิตที่มีความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง เราใช้วิธีการเชื่อมกับพลังงานของดวงอาทิตย์ การสั่นสะเทือนของ New Beginning ที่เริ่มต้นใหม่ และตอนนี้เรากำลังเข้าสู่การ warp เข้าสู่ช่วงเวลาใหม่ เข้าสู่ช่วงเวลาพิเศษที่สุด ระบบปฏิบัติการพิเศษที่เกิดขึ้นจากสุริยคราสหรือการสั่นสะเทือนของอนุภาพของฮิกส์ที่กำลังสั่นสะเทือนในระดับของคลื่นไฟฟ้า ระดับของปฏิกิริยาเคมีในสมอง ที่ทำให้เกิดสารพิเศษที่เกิดการหลั่งขึ้นเมื่อเรา awake เมื่อเราตื่น